สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการกรองน้ำของเครื่อง UV Nano S นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะใช้นะครับน้ำยาอุทัยทิพย์เนาะเป็นตัว แทนสารปนเปื้อนนะครับ ขอหยดครับ น้ำยาอุทัยทิพย์นี่แทนสารปนเปื้อนทั้งสีและกลิ่นนะครับ เห็นนะครับ อันนี้คือน้ำแบบที่ไม่ได้ผ่านเครื่องกรองนะครับ ก็จะมีสีเกิดขึ้นนะครับ มีสีเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเครื่องกรองเราจะช่วยในการกรองสีกรองกลิ่นไหมครับ นะฮะนี่คือน้ำที่ผ่านการกรองแล้วนะครับ นี่ครับ สังเกตไหมครับ น้ำสองแก้วนี้ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ แก้วนี้ไม่ได้ผ่านการกรอง แก้วนี้ผ่านการกรองนะครับ เทสอีกเรื่องนึงนะครับ อันนี้ ก็ดมกลิ่นดูนะครับ ปรากฏว่ามีกลิ่นด้วยนะครับ อันนี้ ก็จะไม่มีกลิ่นนะครับ แสดงว่าเครื่องกรองน้ำของ UV Nano S ของเรานะครับ สามารถกรองสีกรองกลิ่นได้ด้วยนะครับ ต่อจากนี้นะครับ เรามาทำตัวเป็นการประปากันนะครับ เวลาการประปานะครับ เขาจะ บำบัดน้ำหรือทำความสะอาดน้ำนะครับ หรือทำให้น้ำใสเนาะนะครับ ก็เขาจะใส่คลอรีนเข้าไปนะครับ เราก็จะใส่คลอรีนเข้าไปนะฮะ น้ำมันใสขึ้นนะฮะ นะครับ สังเกตนะฮะ อันนี้นะครับ นี่คือน้ำที่ยังไม่ได้กรองเนาะซึ่งสังเกตไหมครับว่ามันจะใส เรามองไม่เห็นนะครับ ว่ามีคลอรีนหรือไม่นะครับ นี้น้ำอันนี้คือน้ำที่ผ่านการกรองแล้วนะครับ นี้ น้ำที่ใสๆเนี่ยเราจะมองไม่เห็นใช่ไหมครับว่ามันมีคลอรีนหรือไม่เราต้องหยดสารที่คลอรีนลงไปครับ เห็นไหมฮะถ้าหยดไปแล้วเจอสีเหลืองเนี้ย แสดงว่ามีคลอรีนอยู่ในนี้นะครับ ส่วนน้ำที่กรอง นะครับ ผ่านการกรองมา ไม่มีสีเหลืองแสดงว่าเครื่องกรองน้ำของเราสามารถกรองคลอรีนออกไปได้ครับ ต่อไปนี้นะครับ เราจะเอาข้าวสารมานะครับ ถามว่าทำไมเราต้องนำข้าวสารมาครับ ซึ่ง ปกติหลายๆบ้านเนาะ ก็ใช้ น้ำก๊อกนะครับ หรือน้ำประปาเป็น ตัวซาวข้าวนะครับ สังเกตนะครับ อันนี้คือน้ำที่มีคลอรีนนะครับ เราใส่เข้าไปเราใช้ซาวข้าวเนาะ นะครับ เราก็ซาวข้าวไปครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ น้ำมันใสแสดงว่าอะไร คลอรีนมันหายไปใช่ไหมครับ แล้วคลอรีนมันหายไปไหนครับ มันก็หายเข้าไปอยู่ในข้าวนะครับซึ่งเมื่อเรานำข้าวไปหุงนะครับพอข้าวโดนความร้อนนะครับสารคลอรีนจะเปลี่ยนเป็นสารไตรฮาโลมีเทนนะครับซึ่งเป็น สารที่ก่อมะเร็งนั่นเองนะครับทีนี้เราดูนะครับสังเกตนะฮะ นี่พอเราหยดเข้าไปนะครับคลอรีนมีไหมครับ คลอรีนไม่มีแล้วครับนะฮะแสดงว่าเข้าไปอยู่ในข้าวหมดแล้วครับซึ่งปกตินะครับเวลาที่ลูกหลานเราเนาะเขานำสบู่นำของสกปรกหรืออะไรเข้าร่างกายใช่ไหมครับซึ่ง เราก็ไม่โอเคใช่ไหมเราก็จะว่าเขาใช่ไหมครับแต่ทุกๆวันเนี่ยเรานำสารก่อมะเร็งแบบนี้ครับเข้าไปในร่างกายเขาให้เขากินเข้าไปโดยที่เราเป็นคนทำเองครับมันจะดีกว่าไหมครับถ้าเรามีเครื่องกรองน้ำของ UV Nano S นะครับสามารถกำจัดคลอรีนได้นะครับแล้วก็ ไม่มีสารเจือปนอย่างนี้นะครับ ก็สามารถให้คนที่เรารักและคนในครอบครัวนะครับสามารถบริโภคน้ำที่ปลอดภัยไร้สารพิษได้ครับ ทีนี้เรามาดูเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันกันนะครับเราใช้น้ำประปาในการอาบน้ำเนาะ นะครับ ใช้น้ำประปาในการล้างหน้านะครับหรือแปรงฟันนั่นเองนะครับทั้งสองแก้วนี้คือน้ำประปาเนาะ ทั้งสองแก้วนี้คือน้ำประปานะครับ สังเกตนะครับน้ำประปาก็จะมี หยดสารเทสคลอรีนลงไปนะฮะสังเกตไหมฮะก็จะมี เนี่ยฮะ น้ำสีเหลืองๆเกิดขึ้นมาแสดงว่าในน้ำนี้มีคลอรีนใช่ไหมครับเราก็อาบน้ำครับ ปกติเราอาบน้ำเราแปรงฟันใช่ไหมครับซึ่งคลอรีนก็ถือเป็นสารปนเปื้อนชนิดหนึ่งนะครับการที่มีคลอรีนอยู่ในร่างกายหรือเราใช้แปรงฟันหรือเรามาหุงข้าวหรืออะไรก็ตามนะครับก็เป็นสารปนเปื้อนที่อันตรายนะครับต่อร่างกายนะครับเจอความร้อนก็จะกลายเป็นสารก่อมะเร็งนะครับเราก็ทำของเราอยู่อย่างเงี้ยทุกวันนะครับบางคนนำมาล้างหน้ามาแปรงฟันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายพอสมควรเลยนะครับพอเราล้างหน้าแปรงฟันสังเกตนะครับเราจะลองทดสอบดูนะครับว่าขณะที่เราล้างหน้าแปรงฟันไปแล้วด้วยน้ำที่มีคลอรีนมันเกิดอะไรขึ้นครับ ทุกคนดูฮะมีสีเหลืองเกิดขึ้นไหมครับ เมื่อเราหยดน้ำยาทดสอบคลอรีนนะครับไม่มีสีเหลืองเกิดขึ้นแสดงว่าอะไรคลอรีนทั้งหมดไปอยู่ไหนครับก็เข้าไปอยู่ในร่างกายเรานั่นเองครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบค่า pH นะครับด้วยน้ำ นี่ครับ อันนี้น้ำแร่นะครับ น้ำ RO น้ำสไปรท์ นะครับที่เด็กๆชอบกินนะครับแล้วก็น้ำ ของเราครับ อันนี้คือน้ำของเราเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราเทน้ำแต่ละอย่างลงไป ครับเราจะหยดเราก็จะทดสอบนะครับอันนี้น้ำแร่นะครับ ก็จะออกเป็นสีเขียวๆฟ้าๆนะครับส่วนอันนี้น้ำ RO นะครับออกเป็นสีเหลืองๆด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นน้ำสไปซ์ที่เด็กๆชอบกินนะครับออกเหลืองขนาดนี้นะครับแล้วดูน้ำของเรานะครับ นะฮะก็จะออกเป็นสี ม่วงๆนะครับม่วงๆแบบนี้เลยทุกคนดูนะ ถ้าเรามาดูจากการอธิบาย จากแถบสีแบบนี้นะครับสังเกตไหมครับถ้าออกเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นด่างอ่อนๆนะครับออกเป็นสีตรงนี้ก็คือสีเขียวๆนะครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรานะครับถ้าออกเป็นเหลืองๆส้มๆนะครับก็จะเป็นกรดนะครับสังเกตไหมครับว่าน้ำแร่นะครับลิตรละ20 บาทนะครับก็ออกเป็นสีฟ้าๆนะครับแต่ของเราเนี่ยก็จะออกฟ้าหรือเกือบๆไปทางม่วงนะครับเข้มกว่าหน่อยนึงนะครับแต่ไม่เกิน 8.5 นะครับแล้วก็น้ำ RO นะครับออกเป็นสีเขียวๆเป็นกลางนะครับซึ่งน้ำที่เป็นออกด่างอ่อนๆอย่างนี้นะครับก็ช่วยสุขภาพนะครับก็เลือกดูนะฮะระหว่างลิตรละ20 บาทกับลิตรหนึ่งไม่ถึงบาทนะครับแบบไหนจะเหมาะสมกับเรามากกว่ากันนะครับแล้วส่วนน้ำอันนี้นะครับไม่ดีเลยนะครับเด็กๆดื่มหรือใครที่ชอบดื่มน้ำ อัดลมนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นกรดแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทดสอบสารอาหารที่อยู่ในน้ำกันนะครับเราจะมี3ตัวอย่างนะครับมีน้ำแร่น้ำ RO แล้วก็น้ำของเรานะครับเราเทก่อนนะครับ อย่างนี้นะฮะ อันนี้น้ำ RO นะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำ ของเรา ที่กรองจากเครื่องกรองของเรานะครับ การทดสอบนี้นะครับจะเป็นการทดสอบว่าน้ำอันไหนนะครับน้ำแบบไหนนะครับจะเป็นน้ำที่ มีแร่ธาตุนะครับที่เหมาะสมกับการ ดื่มหรือการบริโภคนั่นเองนะครับเราจะมีน้ำยาทดสอบแร่ธาตุนะครับซึ่งน้ำยาทดสอบแร่ธาตุนี้นะครับจะมีสีเป็นสีฟ้าๆสีน้ำเงินนะครับถ้าหยดไปแล้วอันไหนเป็นสีน้ำเงินไม่เปลี่ยนสีนะครับก็แสดงว่าไม่มีแร่ธาตุนะครับเราหยดที่น้ำ RO นี้ก่อน นะฮะสังเกตไหมครับไม่มีการเปลี่ยนสีเลยครับ อันนี้นะฮะไม่มีการเปลี่ยนสี นะครับ ทีนี้เรามาหยดที่น้ำแร่นั่นเอง สังเกตไหมน้ำแร่นะฮะ ก็จะมีการเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็อันหนึ่งคือน้ำของเรานะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนสีเหมือนกันนะครับซึ่งน้ำที่เป็นน้ำ RO นะครับแล้วก็ไม่มีแร่ธาตุแบบนี้นะครับการบริโภคไปนานๆนะครับก็ไม่ดีต่อร่างกายนะครับอาจจะทำให้ร่างกายเราขาดสารอาหารอย่างรุนแรงนะครับแต่ถ้าเราบริโภคน้ำที่มีแร่ธาตุแบบนี้ก็ถือว่าดีนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นน้ำแร่ อันนี้แก้วนี้เป็นน้ำแร่นะครับซึ่งมีราคาลิตรหนึ่งประมาณ20 บาทนะครับส่วน น้ำที่กรองจากเครื่องกรองเรานะครับมีต้นทุนในการผลิตน้ำอยู่แค่ลิตรหนึ่งไม่ถึง1 บาทเท่านั้นเองครับ เห็นไหมครับการทดสอบต่อไปนะครับเป็นการทดสอบว่าน้ำที่ออกจากเครื่องกรองเราเป็นน้ำโมเลกุลเล็กนะครับ เราจะมีน้ำ3อย่างนะครับน้ำอันที่1นะครับเป็นน้ำแร่ นะครับยี่ห้อดังนะครับแล้วก็น้ำอันที่2เป็นน้ำ RO นะครับ ที่เรากินกันบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็น้ำอันที่3นะครับจะเป็นน้ำที่ กรองจากเครื่องของเราเนาะ เป็นน้ำเครื่องของเรานะครับแล้วก็เทน้ำแร่ลงไป นะครับ แล้วก็น้ำ RO น้ำทั้ง3แก้วนะครับเป็นน้ำอุณหภูมิปกติ นะครับอุณหภูมิห้องทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราก็จะ ทำการ ตัก ใบชา นะครับลงไปในแก้วนะครับเท่าๆกันนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วเราก็คนนะครับ สังเกตไหม ว่าน้ำเนี่ย มันมีสีเหลืองออกมาใช่ไหมครับ เหลืองไหม สีเหลืองออกมานะครับดูน้ำแก้วที่2นะครับที่เป็นน้ำ RO นะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะสังเกตจะไม่มี น้ำสีเหลืองออกมาใช่ไหมครับ อันนี้เช่นเดียวกัน นะครับน้ำแร่นะครับ ก็ไม่มีน้ำสีเหลืองออกมาเหมือนกันนะครับเปรียบเทียบทั้ง3อันนี้นะครับ แสดงว่าตัวน้ำที่กรองจากเครื่องกรองของเรานะครับจะเป็นน้ำที่เป็นโมเลกุลเล็กสามารถดูดซึมได้ดีนะครับปกติเนี่ยเวลาที่เราจะชงชาเราก็ต้องใช้น้ำที่มีเป็นน้ำร้อนถูกต้องไหมครับสามารถชงได้นะครับซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นน้ำที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็โมเลกุลเล็กสามารถทำละลายสารละลายได้อย่างดีเลยนะครับเราก็ดื่มน้ำนะครับที่เราคิดว่าเป็นน้ำสะอาดแต่ไม่มีแร่ธาตุนะครับอยู่ในทุกๆวันนะครับก็คือน้ำ RO นั่นเองมีมากมายในท้องตลาดนะครับซึ่งเราหยดสารทดสอบแร่ธาตุลงไปนะฮะ แล้วเราก็ คนนะครับคนน้ำ นะฮะสังเกตไหมน้ำไม่เปลี่ยนสีนะครับเป็นสีฟ้านะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเรากินน้ำที่ออกจากเครื่องกรองเรามีแร่ธาตุเข้าไปจะช่วยร่างกายได้อย่างไร เนี่ยครับสังเกตไหมฮะ เปลี่ยนเป็นสีม่วงหรือชมพูทันทีเลยนะครับซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนนะครับสำหรับใครที่รักสุขภาพนะครับแล้วก็สนใจในเครื่องกรองน้ำ UME UV Nano S ของเรานะครับก็สามารถติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์หรือลิงก์ LINE ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ยินดีบริการนะครับทักมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ